สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปายเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเที่ยวบินของ ChinaEasternAirlines นะคะที่ตกเมื่อวานที่ในประเทศจีนนะคะ ตกเมื่อประมาณตอนเย็นๆนะคะ ก็ในฐานะที่พี่ปายเคยทำงานเกี่ยวกับสายการบินมาก่อนนะคะ คือทำงานเป็นอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายบินกัลฟ์แอร์และเอทิฮัดเนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีนะคะ ก่อนโดนปลดระวางตอนช่วงโควิดค่ะ พี่ปายนะคะขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ เพราะว่าตอนที่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยพี่ปายได้ดูข่าวของช่องอัลจาซีรานะคะ ซึ่งเขาก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินของ ChinaEasternAirlines ตกที่ประเทศจีนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็จะมา discuss กันนะคะว่าการที่เครื่องบินตกนั้นน่ะมันมีสาเหตุอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้คือก็เหมือนเราเอาประสบการณ์ของตัวเองมาออกแสดงความคิดเห็นให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรับทราบกันก่อนนะคะว่าเครื่องบินประเภทนี้นะเป็นเครื่องบินประเภทไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เครื่องบินดังกล่าวนะคะ ก็เป็นเครื่องบินของ Boeing นะคะ เป็น Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะ บรรจุทั้งผู้โดยสารแล้วก็นักบินแล้วก็ลูกเรือเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชีวิตค่ะ ซึ่งทางการจีนได้ออกมาประกาศเมื่อวานนะคะว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ท่านนะคะ แต่ว่าบางสำนักข่าวเนี่ยก็ออกมาออกข่าวว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ท่านค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะ บินจาก destination สถานีบินเนี่ยจากคุนหมิงไปกวางโจวค่ะ แล้วก็บินได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็เครื่องตกมีการ crash landing ตกบนบริเวณภูเขาค่ะนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Boeing นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เครื่องบินเนี่ยเขาจะมีอยู่สองประเภท สองประเภทในที่นี้หมายความว่าเขาจะมีเครื่องบินของ Airbus นะคะ ที่ผลิตที่ในประเทศฝรั่งเศสเมืองตูลูสนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องบินเจ้า Boeing เจ้า Boeing เนี่ยคือมีโรงงานผลิตนะคะ แล้วก็คือเป็นโรงงานผลิตที่อเมริกานะคะ ก็เหมือน Boeing ทั้งหลายเนี่ยจากที่นั่นนะคะ แล้วก็สายการบินส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ซื้อเจ้า Boeing เนี่ยคือมาทำการเข้าฝูงบินในแต่ละสายการบินนะคะ ซึ่งสายการบินก็มีเจ้า Boeing ตัวนี้ด้วย แต่พี่ปายอยากจะเกริ่นว่าจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้จะมีเจ้า Boeing เจ็ดสามเจ็ด Max เนี่ยตกประมาณ สอง ครั้ง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ค่ะ เราต้องแยกกันก่อนนะคะว่า Boeing นะคะเขาก็จะผลิตเครื่องบินออกมาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีออปชันภายในเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เหมือนอ่า Boeing เนี่ยเขาก็จะมีผลิต Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย เจ็ดสามเจ็ด Max Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่า Boeing ตองเจ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ แต่ของ ChinaEasternAirlines เนี่ยเขาใช้เจ้าตัวนี้ในการบินในฝูงบินของเขาค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปายก็อยากจะเรียนให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็อย่าให้ทุกคนเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็สับสนว่าอย่าคิดเหมารวมว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ด เนี่ยจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่น มันไม่ใช่เป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ตกไปล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็น Boeing เจ็ดสามเจ็ด Max นะคะ ก็อย่าให้ทุกคนแบบว่าแบบสับสนนะคะ แล้วก็อย่าตื่นตระหนก ตอนนี้นะคะเราก็มาพูดถึงเจ้า Boeing ตัวนี้นะคะ Boeing ตัวนี้นะคะเป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย ค่ะ ซึ่ง Boeing ตัวนี้เราเรียกว่า เอ็น จี หรือว่า Next Generation นั่นเองค่ะ Boeing ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Narrow Body Aircraft นะคะ Narrow Body Aircraft ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นเครื่องที่มีทางเดินเดียวค่ะ แล้วก็จะมีซิทที่นั่งนะคะ สามที่นั่ง สามที่นั่งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของที่นั่งในเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารอบเครื่องเนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อันดับแรก engine ของเขานะคะ ก็จะมีด้านละข้างนะคะ ด้านขวาด้านซ้าย ก็ประตูทางออกทั้งหมดนะคะ เขาจะมีประตูทางออกตรงที่ใน Flight Deck สองนะคะ แล้วก็ใน cabin เองหรือว่าในห้องผู้โดยสารเนี่ย เขาก็จะมีทางออกทั้งหมดที่พี่ปายได้ดูในในรายละเอียดนะคะ ทางออกนะจะมีทั้งหมด หก ทางออกนะคะ เพราะว่าตรงที่ประตูด้านหน้าที่เป็นประตูหลักด้านขวาด้านซ้ายที่ติดกับหลังนักบินอะตรงนั้นก็จะเป็นประตูหลักนะคะ ประตูหลักแล้วก็ประตูตรงนั้นเนี่ยก็จะมีที่นั่งของลูกเรือนั่งได้สองท่านนะคะ ก็คือ นั่งประตูขวาประตูซ้ายนะคะ ด้านหน้า ส่วนโซนด้านหลังที่ติดกับเครื่องบินนะคะ ก็จะเป็น ประตูหลังเหมือนกันนะคะ ก็จะมีที่นั่งสองหรือสามแล้วแต่ว่าทาง บริษัทเขาจะออกแบบดีไซน์เครื่องบินมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยก็จะมีที่นั่งของลูกเรือสามที่บ้างสี่บ้างหรือสองบ้างแล้วแต่ค่ะ แต่เครื่องนี้นะคะพี่ปายก็ยังไม่ได้ไม่ทราบนะคะว่าภายในซิทของลูกเรือเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดกี่ที่นั่งนะคะ แต่ว่าจำไว้นะคะว่าว่าประตูหลักทุกประตูเนี่ยเขาจะมีที่นั่งของลูกเรือแล้วก็จะมีลูกเรือประจำประตูที่นั่งนั้นๆด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วงกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยลูกเรือนะคะก็จะเป็นคนที่อพยพผู้โดยสารแล้วก็เปิดประตูนั้นนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นประตูเล็กๆสองประตู แต่จริงๆแล้วด้านในเนี่ยคือในห้องผู้โดยสารเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ถ้าทุกคนเดินทางกับเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินสามส ศูนย์ สามหนึ่งเก้า หรือว่าเครื่องบินสาม เอ่อ เจ็ดสามเจ็ด นะคะ ก็จะมีเครื่องบิน เอ่อ อยู่ในตรงตรงกลางนี่ก็จะมีที่นั่งผู้โดยสารแล้วก็ เอ่อ จะมีทางออกเล็กๆนะคะสำหรับการอพยพของผู้โดยสารของแต่ละท่านนะคะ ลูกเรือเนี่ยเขาก็จะเดินมา brief ผู้โดยสารนะคะ ก็เหมือนกับว่าตรงที่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีข้อจำกัดว่าบุคคลประเภทไหนที่ห้ามนั่งตรงที่ ประตูทางออกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ประตูทางออกตรงนี้เขาเรียกว่าค่ะ Overwing Emergency Exit หรือว่า Help Self Exit หรือว่าแล้วแต่ทางสายการบินเขาจะเรียกนะคะ ซึ่งตรงนี้ลูกเรือเขาจะเดินมาตรงที่ผู้โดยสารกับคนที่นั่งตรงที่ประตูหรือว่านั่งในแถวนั้นนะคะ แล้วก็หนึ่งลูกเรือจะต้องเช็คว่า คนท้อง คนชรา คนป่วย คนพิการเนี่ยไม่สามารถนั่งตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็อย่างนึงคือเมื่อมีผู้โดยสารนั่งตรงนั้นหนึ่งเราจะต้องบอกผู้โดยสารนะคะ เราจะต้องอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Overwing Exit เนี่ยให้ผู้ให้ผู้โดยสารได้รับทราบนะคะว่าในช่วงการเกิด Emergency เนี่ยผู้โดยสารที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดประตูยังไง คือสามารถเหมือน operate ประตูได้ยังไงบ้างนะคะ เพราะคือเขาจะมี instruction card นะคะว่าการเปิดประตูเนี่ยตรงใน cabin เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาจะมีค่ะ แล้วก็ลูกเรือก็จะอธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะ brief ผู้โดยสารด้วยนะคะว่าประตูนี้เราจะใช้เปิดในช่วงกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ ผู้โดยสารไม่สามารถตั้งสัมภาระบนพื้นได้นะคะ ทุกอย่างต้องเก็บไว้ข้างบนหมดเลยนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารจะต้องเข้าใจในภาษานั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว เล็กๆเกี่ยวกับ ไฟค่ะ หลายๆสำนักข่าวเลยเขาได้ออกมาบอกว่าหลังจากเครื่องบิน take off จากคุนหมิงไปกวางโจวในระหว่างทางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้เกิด เครื่องบินตกนะคะ โดยเครื่องบินเนี่ยเขาก็ จะพุ่งตกลงมาในแนว เก้าสิบ องศา จริงๆแล้วนะคะ ในกรณีนี้คือพี่ปายไม่เคยได้ยินในกรณีแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะคะ การพุ่งตกลงมา เก้าสิบ องศาเนี่ย คือตอนที่เมื่อวานเห็นภาพในคลิปแล้วคือรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลย แล้วก็วันนี้พี่ปายก็ได้พูดคุยกับพี่นักบินที่ทำงานอยู่กับบริษัทเก่านะคะ ก็คือของสายการบินเอทิฮัดนะคะ ซึ่งตอนที่เครื่องบิน take off นะคะ take off แล้วก็ขึ้นไปอยู่ในระดับ cruise เนี่ย ในตอนนี้นะคะที่พี่ปายได้วิเคราะห์มานะคะ ตอนที่เครื่องบินได้ไต่ระดับขึ้นนะคะ ขึ้นที่ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ นอตเนี่ยก็เขาเรียกว่าจะเป็น cruise climb นะคะ ที่มีความเร็วกำหนดไว้ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วจะประมาณ สามร้อย นอตนะคะ แต่นักบินเขาจะต้องดูด้วยว่าสภาพอากาศอำนวยด้วยความสะดวกความปลอดภัยของทุกคนในเครื่องบินนะคะ ก็คือ คือนักบินเนี่ยเขาต้องดูด้วยว่าสภาพอากาศเนี่ยจะอำนวยไหม แล้วก็ อันดับแรกเลยก็คือความปลอดภัยของทุกคน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ในความคิดของพี่ปายนะคะ หลังจากที่เครื่องบินได้ take off ไปแล้วนะคะ ก็ภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นคือพี่ปายคิดว่าเรือก็ ต่างทำ service อยู่ใน cabin นะคะ ในห้องผู้โดยสาร แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ทราบได้ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นกันแน่นะคะ จริงๆแล้วเหมือนตัวเราเองตอนที่เราทำงานเนี่ย คือเราก็รู้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสี่ยงมากๆ ก็เกิดถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ รอดเนี่ย มัน มันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆเลยอะค่ะ แล้วจากในกรณีข่าวที่เราได้ดูภาพข่าวเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วคือเขาตกในบริเวณภูเขา แล้วภูเขาเนี่ย มันก็เป็นภูเขาที่แบบค่อนข้างสลับซับซ้อน แล้วก็มีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะเลย จริงๆพี่ปายก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ให้ทางเหมือนให้แบบมี แบบอยากให้มีผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นนะคือพี่ปายทราบเลยนะคะว่าทุกคนไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างครอบครัวหรือ หรือว่าคนอื่นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นโศกนาฏกรรม แต่พี่ปายคิดว่านะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็ต้องหารายละเอียดข้อมูลได้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆแล้วนะคะก็คือ สมมติถ้าทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาสามารถหาเจ้ากล่องดำได้เนี่ย เจ้ากล่องดำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ บอกรายละเอียดทุกอย่างนะคะว่าในไฟล์เนี่ยเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเจ้ากล่องดำเนี่ยเขาจะบันทึกเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในไฟล์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่ปายขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ เกิดยังไงพี่ปายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยติดตามตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ